กลับมา
ใช่ใช่ครับบางคนก็โด่งดังไปแล้วมีผลงานไปแล้วก็กลับ
ใช่
บางคนบางคนเป็นศิลปินไปแล้ว
มาอีก
อืม
หรือบางคนก็กลายเป็นสาวไปแล้ว
เออ
ก็มีเธอไม่ประหลาดใจเหรอบางคนหันมาฮะ
จากหนุ่มเป็นสาวไปแล้ว
เออ
แต่ว่าก็น่ารักเหมือนเดิม
แต่รวมๆ
ค่ะ
ประหลาดมากสิบปีหรือแปดปีเก้าปีอะไรปีคนทุกคนกลับมาจะแบบดูดีอ่ะ
อืม
ดูดีแบบว่าดูแบบเฮ้ย
เฮ้ยแต่
จำไม่ได้เลย
แต่มันพลิกโผมากนะมันเป็นอะไรที่พลิกโผมากคือแบบเรานึกในใจนะทุกคนต้องแอบนึกในใจนะคนเป็นโค้ชว่าไอ้คนเนี้ยแม่งคราวที่แล้วแย่งลูกกันแทบตายแล้วแม่งเข้าไปอยู่แบบใกล้แชมป์มากเลยปีนี้มันจะมาปะวะมาแล้วใครจะกดไหมหรือไม่กดหรือยังไงมันจะกลับมันจะเลือกฉันเปล่าวะหรือมันจะกลับไปอยู่ทีมมันหรือ
อืม อืม อืม
อืม
ทีมเราเฮ้ยถ้าทีมเราไม่เลือกเราเราจะเสียใจไหมไปดูของจริงเลย
อืม เมื่อกี้พี่เห็นพูดว่าบางคนนี่มากลับมาแต่เราจำเสียงเขาไม่ได้ก็มีอย่างเงี้ยฮะ
เกณฑ์
เยอะ
เพราะว่าบางคนก็เปลี่ยนแบบเหมือนแบบอยากทำอะไรใหม่ๆบ้างอยากจะอยากจะเซอร์ไพรส์เราบ้างอ้าวเซอร์ไพรส์ชีวิตชีวิตก็เซอร์ไพรส์กลับ
อ๋ออ๋ออ๋อว้าว
ทีนี้เกณฑ์เกณฑ์ในการเลือกค่ะด้วยความที่มันเป็น
อืม
All Star มันยากขึ้นหมายถึงว่าเราตั้งโจทย์ให้มันสูงขึ้นสำหรับแบบในการเลือก
ยากไหมป๊อปยาก
คือจริงๆผมว่าสูงขึ้นนะพี่
อืม
เพราะว่าในในมาตรฐานปกติเนี่ยบางคนอ่ะเราหักได้เลยแต่ที่เนี่ยด้วยความที่สมมุติเรานั่งฟังไปสิบคนแล้วแบบโอ้โหเกณฑ์มันแบบคือเหมือนเหมือนเป็น
ค่ะ อืม
rank แบบแชมเปี้ยนลีกอ่ะ
อืม
วันนั้นทีมที่มาคือทีมที่รู้อยู่แล้วว่าเขาต้องเล่นยังไงเขาต้องมีวิธีการใช้ยังไงมันจะไม่ค่อยมีคนที่มาแบบ play safe เพราะฉะนั้นคนที่มา play safe ถึงแม้ไม่มีแผลอะไรเลยก็มีโอกาสที่มันจะกลับบ้านสูง
อืม อย่างบางคนที่แบบว่าเป็นนักร้องเขาอาชีพไปแล้วแล้วเสียงเขาเอกลักษณ์มากแค่เอ่ยขึ้นมาแบบเราจำได้เลยว่าเป็นเขาเงี้ยพี่มันทำให้โค้ชกดดันไหมครับเพราะว่าเฮ้ยถ้าไม่เลือกน้องจะยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าอย่างนั้นนะให้ถามอีนี่
เฮียยังไงฮะ
โอ้มันมีหลายรูปแบบอ่ะจริงๆจริงๆที่ที่เรารู้สึกว่าในมาตรฐานของโค้ชคือถ้าดีจำได้หรือจำไม่ได้ก็จะกดหามาเป็นอันดับแรกมันมันเป็นเป็นมาตรฐานซึ่งเราจะไม่มานั่งกักว่าแบบกูจำได้แล้วกูไม่เลือกมันดีกว่า
อืม
มันก็มีแต่มันก็มีหลายรูปแบบที่แบบคือปีนี้เราเลือกได้น้อยด้วยนะ
อืม
สมมติทุกปีเราจะเลือกได้สิบห้าคนจากปีนี้พอเป็นหัวกะทิมาโควต้ามีคนละสิบ
อืม
น้อยมากน้อยก็คือแบบตายแล้วมีคนในทีมตัวเองคนนู้นนี่คนนี้อยากจะเฉลี่ยให้ทุกคนแล้วโดยเฉพาะก็อยากเล่นเกมอยากได้คนดีๆก็อยากได้อยากได้ทีมตัวเองบ้างก็อยากได้คือมันมีมันมีการบ้านให้ทำอยู่ในสมองเสมอคือทุกคนปีนี้ได้ใช้สมุดจดกันแบบว่าเพราะนั่งต้องนั่งคำนวณละคือเอายังไงดีวะเอายังไงดีวะคือมัน
อืม
มันมันยากมันยากมันมันเป็นรอบรายที่ปกติจะเป็นรอบที่สนุกสนานเฮฮาแบบเฮฮาอย่างเดียวปีนี้มันคือรอบทำการบ้านเยอะมาก
หลายหลายคนบอกว่าอยากมาแก้มือแล้วไม่มีอยากแก้มือกับคนไหนแบบที่เราแบบว่าทำให้เขาไม่ถึงฝั่งฝัน
เอาเป็นว่าทุกคนที่มาเนี่ยคือคนที่ไม่ถึงฝั่งฝันทั้งหมดเพราะแชมป์คือคนที่ไม่ได้มา
อ๋อ
นะครับฉะนั้นทุกคนมีแผลกันมา มารักษาแผลใจ
เออ
แล้วเราจะสร้างแผลใหม่
แต่แต่
เราจะสร้างแผลใหม่หรือเราจะปิดแผล
อันนี้แน่นอนอีกสุดท้ายแล้วพันคนสมหวังคนเดียวอ่ะ
เออ
ก็ต้องเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เหมือนทุกคนมีแผลแล้วมาถึงแบบมาเจอศัลยแพทย์บอกช่วยเย็บปิดปากแผลให้สนิทเนียน
เออ
เวอร์วะแล้วก็บางทีตายคา
ได้การเขียน
คือตายคาเตียงผ่าตัดเราบอกอ่ะจะเดี๋ยวก่อนพวกเรายังไม่ลงมืออะไรเลยนะเอาหัวใจวายตายแล้วเหรอ
อย่างอย่างที่เฮียบอกมันไม่มีรอบปลายรอบไหนครั้งไหนมาก่อนตลอดสิบปีที่น้ำตาไหลกันตั้งแต่รอบปลายมีที่ไหนฮะ
อันเนี้ย ออสตาเนี่ยเป็นเป็นการนอกจากน้ำตาไหลหน้าซาบซึ้งใจของพวกเราแล้วเนี่ยเป็นอีกอันนึงที่แบบสะใจที่สุดเลยปกติอีนี่เขาจะเป็นเฮียแบบ ใครๆก็เลือกเขาก็ proud เลยอะ
อืม
เวลาที่ใครๆเลือกเขาเขาจะ proud มากเขาจะเฮียมาก
อืม
ใครๆก็เลือกกูโคตรเฮียเลย คราวนี้ใครๆก็ยังเลือกกูโคตรเพลียเลย ไปดูหน้ามัน เพลียเลยอีเฮียเขาเพลียมาก
อย่างว่าหลายๆคนมีของอยู่แล้วเป็นนักร้องแบบมืออาชีพไปแล้วมันยากในการ manage ให้มาร่วมทีม
ไม่เกี่ยวกับการ manage เลยอันนี้ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับการงานเลย รอบนี้เป็นการรักษาใจ กันแบบชุดใหญ่เลย
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดใครใครที่บอกว่าก้องสลัดไม่ไม่เคยแก่เลยเท่แบบเท่หล่อเท่ซีซั่นนี้นะ บอกไว้ก่อนเลยนะ
ค่ะ
แต่งหน้าดู อยู่บ้านแต่งหน้าเลยแต่งหน้าแต่งเต็มใส่ยกทรงเกงในไว้แต่งหน้าแล้วเสื้อผ้าไม่ต้องใส่ โคตรเซ็กซี่เลย มันจะมี moment ที่เขาแบบ บอกไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่เก้าอี้อยู่บนเวทีเนี้ยแล้วเขาก็ทำอะไรลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างที่เราบอกว่า โอ้ตายแล้ว ไม่ได้รู้สึกว่า เสียวซ่าน
เออ
ขนาดนี้เลยคือมีความซ่านมากดีกว่าในช่วงนั้นโคตรหล่อเลยแบบ
ค่ะ
แต่งหน้าไว้เลยแต่งหน้าใส่เสื้อผ้าไม่ต้องใส่
อ่า
เรียกซ่านมากอะไรนะ
ไม่ โอ้โห ของผมมันเป็นทาง loser ผมมาแย่งผมมาแย่งแบบไม่มีหลังชนฝาไม่มีอะไรจะเสียเพราะฉะนั้นผมใช้ทุกอย่าง
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ทีเด็ดทีเด็ดอยู่ในทีมเขาเยอะมาก
อีนี่
เดี๋ยวคนก็มาเชียร์กันเยอะแยะไปหมดหรอก
มันชอบพูดแบบเหมือน loser อะ
เออ
ถ้ามันโง่จริงๆมันไม่นั่งตรงนี้หรอก มันถ้ามันเป็นคนดีธรรมดาไม่ร้ายเลยมันไม่นั่งเก้าอี้สีแดงหรอก
อ่า
มันบอกว่าหลังชนฝาเหรอมึงก็หลังชนพเนียดงามึงยังแทงอยู่เลยเอาหลังชนพเนียดเรางาแทงแทงแทงงวง
เห็นไหม
นี่ขนาดยังไม่ได้เริ่มนะ
ก็ฟาดใหญ่
ยังไม่ นั่งเก้าอี้นะฮะ
เนี่ยแล้วจุดติดแล้วด้วย
นี่ดู
ยังไม่ได้
จุดติดแล้วด้วย
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ถ่ายคิวกล้องค่ะ
เขาจะสนุกสุดแล้วอ่ะเพราะเขาสองซีซั่นแล้วเขา
เออสนุกที่สุดแล้วอะ
เออ
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีความเขาเรียกว่าความกดดันน่ะไม่ไม่ต้องแบกรับเยอะคือเหมือนมาบรายปกติทั่วไป
อ๋อ
เราอย่าไปเรียกว่ามันไม่มีความกดดันคนอย่างมันต้องใช้คำว่าไม่มีต้นทุน
อ่า
ต้นต้นทุนนี้ไม่ได้หมายถึงความสามารถนะความรู้
ดับไม่ลงแล้วทีนี้
ความรู้สึกมันไม่ มันไม่มีต้นทุนของความรู้สึกว่าแบบ
เอาละ เอาละใครไปจุด ช่วยดับให้ด้วย
เขาเนี่ยอย่างพวกเนี้ยเขาจะรู้สึกว่าแบบเขาอยู่กันนานสองคนนี้ใช่ไหมนานที่สุดเขาจะมี
เออ
เออ
ต้นทุนความผูกพันหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เยอะๆแต่เนี้ยเขาไม่มีต้นทุนอะไรเลยเขาไม่รู้อะไรใดๆทั้งสิ้นเขาเขามาแบบ
เออ
ใจใจอ่ะ
เออ
แต่สิ่งที่น่ารักที่สุดของเขาคือเขาโคตรเลยเขาโคตรจะจริงใจเลย
เออมาแล้วมาแล้ว นี่
เขาโคตรจริงใจจนจนเรารู้สึกแอบรู้สึกในรอบ All Star ก่อนมานั่งเก้าอี้ว่า
อืม
นึกในใจว่าถ้าฉันสามารถพูดอะไรได้กับคนในทีมที่จะมาสมมติอะสมมติเจอตัวจริงได้จะบอกเลยว่า ถ้าอยากรู้สึกว่าแบบ อยู่กับพี่จริงๆอยู่พี่เลี้ยงจริงๆที่คอยอบอุ้มคอยกอดคอยรักคอยเช็ดน้ำตาให้ให้อยู่กับปอปองกู
อ่า
เป็น เป็นคนที่ตบหัวและลูบหลังเก่งมาก
ไม่จริงไม่จริง
ด่ามา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ชมมาหนึ่ง
เหยาะไปหน่อยปุ๊บหนึ่ง
เอาหวานหวาน
โคตรโคตรดีใจเลยที่ที่เขาสลับเก้าอี้นะ
อ่า
ค่ะ
เออ
ซีซั่นที่ผ่านมาหูซ้ายหูขวาผมจะพังอ่ะ
ตอนนี้เป็นผมไง
คนกลาง
ตอนนี้เป็นพี่ก้องแทน
อ่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้พี่ก้องแล้วกันค่ะเทปแรกฝากนิดนึงแล้วกันจากซีซั่นนี้เพราะว่าแบบเซอร์ไพรส์เยอะมาก
ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่เรียกว่าผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่สนุกที่สุดนะโค้ชหนักใจที่สุดเครียดที่สุดเหนื่อยที่สุดสนุกที่สุดฮาที่สุด
อืม
แต่ผมว่าคนดูสิ่งที่จะได้รับสิ่งเดียวคือความสนุกที่สุดแล้วกันซีซั่นนี้
อืม ทางไหนคะปีนี้ดูทางไหนคะ
ครับ
ทีวีครับ
ช่องไหนคะ
ช่องวันสามสิบเอ็ดไงครับพี่น้อง
เออ
คุณก็กดไว้คุณก็มีทุกบ้านอยู่แล้วอันนี้รีโมทก็
เออ
กดเสร็จแล้วก็โยนทิ้งไปเลย
ปึ๊บ อ่าไม่ต้องเปลี่ยนช่อง
ก็ดูหลายหลายเรื่องได้
เอ
ต่อเนื่องเลย
อยาว
สิบเจ็ดกรกฎาคมหกโมงเย็นอยู่บ้านทุกคน
ๆค่ะ
เปิดช่องวัน
อืม
รับรองสนุกแน่นอน
ไม่ต้องไปไหนเลย
เริ่มอ่าทุกวันอาทิตย์เวลาหกโมงเย็นนะคะทางช่องวันช่อง สามสิบเอ็ดนะคะ
เอ็ด
ทุกวันอาทิตย์ เริ่มต้นครั้งแรกเลยคุณจะอะไรมันไม่เด็ดพิเศษเท่ากับวันแรกครั้งแรกของรอบนี้นะคะ All Star วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะคะเวลา หกโมงเย็นวันอาทิตย์ หกโมงเย็นทางช่องวัน สามสิบเอ็ด
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ